ยอดรายรับบริษัทเดือนนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เงินเดือนหนูสองหมื่นแต่ท่านประธานใจดีเพิ่มให้อีกหมื่นห้าค่ะ
ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับท่านประธาน ผมจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนสั่งให้เพิ่ม พวกคุณกล้าโกงเงินบริษัทเหรอ
น้องดาววีคิดสมาย
ถึงได้ยื่นข้อเสนอนี้มาให้
มั่นใจสิครับคุณจุ๋ม ผมต้องการคนที่มีความสามารถ และผมเชื่อมั่นว่าบริษัทของคุณจุ๋มมีบุคลากรที่ผมต้องการแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะที่เชื่อมั่นในบริษัทฉัน เออคุณธนบูลคะ
ครับ มีอะไรเหรอครับ
โครงการที่คุณธนบูลเสนอมาต้องไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะหาคนที่เหมาะสมที่สุดให้คุ้มค่ากับข้อเสนอคุณธนบูลเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณจุ๋ม
โอ้ ยอดรายรับบริษัทเดือนนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ขออนุญาตค่ะ นี่คือรายการเดินบัญชีของฝ่ายขายค่ะผู้จัดการ
อ๋อ ขอบใจมากนะ
ค่ะผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการมีอะไรให้หนูช่วยอีกบอกได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้
ได้สิคุณลูกหมู เดี๋ยวผมมีงานให้คุณทำอีกแน่นอน
ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบโอนเงินไปให้นะคะ ใช่ค่ะ เงินเดือนหนูสองหมื่นแต่ท่านประธานใจดีเพิ่มให้อีกหมื่นห้าค่ะ ค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหนูรีบโอนไปให้ ได้ค่ะ
เพิ่มให้หมื่นห้า อะไรกัน ฉันไปเพิ่มตอนไหน คุณปีเตอร์
ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับท่านประธาน ผมจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
คุณเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบเงินเดือนของคุณลูกหมู ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร เงินเดือนคุณลูกหมูเพิ่มขึ้นมาอีกหมื่นห้า แต่ฉันไม่ได้เป็นคนสั่งให้เพิ่ม พวกคุณกล้าโกงเงินบริษัทเหรอ
ไม่ใช่นะครับท่านประธาน คือผมแค่
ยังจะมาแก้ตัวอะไรอีก หลักฐานฉันก็ได้ยินเองกับหู ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ เห็นคุณทำงานดีมาตลอด แต่คุณกลับหักหลังฉันโกงบริษัทฉัน ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
ไม่ใช่นะครับท่านประธาน เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วครับ
คุณก็อีกคนนะคุณลูกหมู รวมหัวกันโกง ตอนแรก ฉันว่าจะส่งคุณไปร่วมโปรเจกต์ที่ต่างประเทศ แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ดีนะที่ฉันรู้ทันพวกคุณก่อนไม่อย่างนั้นบริษัทฉันเจ๊งไม่เป็นท่าแน่ ฉัน ขอไล่พวกคุณสองคนออก
ชักจะไปกันใหญ่แล้วนะครับท่านประธาน ท่านประธานช่วยฟังผมอธิบายก่อนได้ไหมครับ เงินที่ลูกหมูได้ไปไม่ใช่เงินของบริษัท แต่เป็นเงินของผมเองครับ
เงินเยอะขนาดนั้นหนูจะไปหามาจากไหน แล้วถ้าหนูหาไม่ทันล่ะคะ ฮะ จะไม่ได้ผ่าตัด ค่ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ หนูจะรีบหาให้ แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ
ผมไม่เคยมีความคิดที่จะโกงบริษัทเลยนะครับท่านประธาน อย่าไล่ผมกับลูกหมูออกเลยนะครับ
ผู้จัดการ
ถ้าอย่างนั้นฉันไม่ไล่คุณลูกหมูออกก็ได้
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ส่วนเธอปีเตอร์ ไปเตรียมเก็บข้าวเก็บของซะ
เออ ท่านประธาน
แต่ว่าผู้จัดการไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ อย่าไล่เขาออกเลย
ไม่ ฉันจะไล่เขาออก แล้วไปทำงานที่ต่างประเทศ โอเคไหมคุณปีเตอร์
ต่างประเทศ หมายความว่าไงครับท่านประธาน
ก็หมายความว่า ฉันจะส่งคุณไปร่วมงานกับคุณธนบูลที่สวิตเซอร์แลนด์ เงินเดือนสตาร์ทที่หนึ่งแสนบาท โอเคใช่ไหมคุณปีเตอร์
ขอบคุณมากนะครับท่านประธาน
ดีใจด้วยนะคะผู้จัดการ
ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะที่เข้าใจผิด
ไม่เป็นไรครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณปีเตอร์คนดีๆอย่างคุณก็สมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนบ้าง จำไว้นะ จงรักษาความดีดุจดังเกลือที่รักษาความเค็ม
ครับท่านประธาน
อะไรเนี่ยป้า ฝนก็ตกเสื้อกันฝนให้ฉันก็ไม่มี
ป้าขอโทษจ้า
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันหายเปียกไหมล่ะ มาเช็ดกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไหนไหนเสื้อป้ามันก็เปื้อนแล้ว เช็ดรองเท้าให้ฉันด้วยสิ
เฮ้อ วันนี้เพิ่งวิ่งได้แค่สองรอบเอง แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาเนี่ย ไหนจะค่าเช่าห้อง ค่ากับข้าว
ป้าจุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อ้าวคุณนุก วันนี้ทำไมถึงเดินมาล่ะ
อ๋อ ผมส่งรถไปซ่อมนะครับ วันนี้ป้าไปส่งผมที่บริษัทหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ ป้าเป็นวินทำไมป้าจะไปไม่ได้ล่ะ
โอเคครับป้า
ไม่คิดเลยนะว่าป้าจะได้ไปส่ง คนที่เป็นถึงประธานบริษัทดัง
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับป้า
ไปขึ้นขึ้นค่ะขึ้น หนูจะไปไหนจ๊ะ
ป้าเป็นวินเหรอ
ใช่จ้ะ
งั้นป้ารู้จักบริษัท แอล เค ที ไหม
อ๋อ รู้จักสิจ๊ะ หนูจะไปที่นั่นเหรอ
ใช่ หนูจะไปสมัครงาน ป้าไปถูกใช่ไหม
ไปถูกจ้ะ หนูขึ้นมาเลย
เออป้า ไปบริษัท แอล เค ที นี่เท่าไหร่เหรอ
ยี่สิบบาทจ้ะ
ฮะ ยี่สิบบาท ทำไมมันถูกจังอะป้า
ป้าก็คิดราคานี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ใกล้แค่นี้มันไม่แพงเท่าไหร่หรอก
คิดราคาแค่นี้เมื่อไหร่จะรวยล่ะป้า
ป้าก็ไม่ได้คิดเอารวยหรอก แค่พอมีกินก็พอแล้ว
งั้นหนูให้ห้าร้อยละกัน ถือซะว่าทำบุญ
จ้าจ้าจ้า
อะไรเนี่ยป้า ฝนก็ตกเสื้อกันฝนให้ฉันก็ไม่มี
ก็ป้าไม่รู้นี่ว่าฝนมันจะตก
แล้วดูสิ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าฉันเปียกไปหมด แล้วอย่างนี้ เอช อาร์ เขาจะมองฉันยังไง
ป้าขอโทษจ้า
ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วมันหายเปียกไหมล่ะ มาเช็ดกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
จ้าจ้า แต่ป้าไม่มีผ้าเลยอ่ะ
ไม่มีผ้า งั้นก็เอาเสื้อป้ามาเช็ดก่อนสิ ใส่ตากแดดตากฝน จนจะเป็นผ้าขี้ริ้วอยู่แล้ว เอามาเช็ดกระเป๋า คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จ้าจ้า
เร็วๆสิป้า อย่าชักช้าได้ป้าหนูรีบ ตรงสายด้วยป้า มันเปียกนะเห็นไหม
จ้าจ้าจ้า นี่จ้าแห้งแล้ว เออถ้าไม่มีอะไรแล้วป้าขอค่าโดยสารด้วยนะ
รองเท้าฉันมันก็เปื้อนนี่ป้า
อะอะไรอีกจ๊ะหนู
ไหนไหนเสื้อป้ามันก็เปื้อนแล้วเช็ดรองเท้าให้ฉันด้วยสิ
หนูมันเกินไปหรือเปล่าเสื้อป้าเอาไว้ทำมาหากินนะป้าเอาไปเช็ดให้หนูไม่ได้หรอก
ก็ได้ป้าไม่เช็ดให้หนูก็ได้แต่ป้าก็ไม่ต้องเอาเงินค่ารถละกัน
หนู มันแค่ยี่สิบบาทเองนะ
ถ้าป้าอยากได้เงินนะก็เช็ดรองเท้าให้ฉัน เอาไงป้าถ้าป้าอยากได้เงินนะก็เช็ดรองเท้าให้ฉันสิ
ไม่ต้องหรอกครับป้าจุ๋ม รองเท้าของใครก็ให้คนนั้นเช็ดเองสิครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
นี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
คุณครับ จ่ายเงินป้าเข้าไปเถอะครับอย่าทำตัวเป็นขยะสังคมไปหน่อยเลย
แกนั่นแหละขยะมายุ่งทำไมแสบไม่เข้าเรื่องจริงๆ
สรุปหนูจะไม่จ่ายตังค์ป้าจริงๆใช่ไหม
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะจ่ายก็ต่อเมื่อป้าเช็ดรองเท้าให้ฉันเท่านั้น
แต่ป้าไม่ได้เป็นคนทำรองเท้าหนูเปื้อนนะ
จะไม่ใช่ป้าได้ยังไงก็ฉันนั่งรถป้ามาแล้วรองเท้าฉันก็เปื้อน นี่ฉันไม่เอาค่าเสียหายเรื่องชุดก็บุญเท่าไหร่ละป้า
ตักกะคุณป่วยดีนะไปตรวจสุขภาพจิตหน่อยไหมครับ
นี่นี่แกหาว่าฉันบ้าเหรอ ฉันมาสมัครงานที่นี่ในตำแหน่งหัวหน้า ถ้าพนักงานกระจอกกระจอกอย่างแกมามีปัญหากับฉันระวังจะไม่มีที่ยืนในบริษัท
คุณครับ ผมว่าคนที่จะไม่มีที่ยืนในบริษัทน่าจะเป็นคุณมากกว่า
นี่แกพูดอะไรของแก
ผมคิดว่าผมคงไม่รับพนักงานที่ไม่เห็นใจคนอื่นอย่างคุณเข้าทำงานหรอกครับ
แกแกเป็นใครกันแน่ทำไมถึงกล้ามาพูดกับฉันแบบนี้
ก็คนที่หนูยืนคุยอยู่ด้วยเขาคือ ประธานบริษัทนี้
ปประธานบริษัท
ทีนี้คุณจะยอมจ่ายค่าโดยสารป้าเขาหรือยังครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายตอนนี้เลยค่ะ ป้าเอาไปหมดนี่เลย
ขอบใจนะจ๊ะ
เออเรื่องเมื่อกี้ท่านประธานคงไม่เอาเรื่องหนูแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องแค่นี้ผมไม่เอาเรื่องคุณหรอกครับ
ใครลงอกหน่อย งั้นหนูส่งเอกสารได้เลยไหมคะ
แต่ใช่ว่าผมจะรับคุณเข้าทำงานนะครับ เชิญคุณเก็บเอกสารไปสมัครงานที่อื่นเถอะ
เออคือ
คุณป้าครับ เชิญคุณป้าไปดื่มน้ำดื่มท่าข้างในก่อนดีกว่าครับ
จ้า
เออท่านประธานคะ ป้า ป้าช่วยหนูด้วย ตัวก็เปียก งานก็ไม่ได้ แถมยังเสียตังค์อีก เฮ้ย
ต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวัง